จุงกะสบายดีฮีฮาวริกโตสมอฮาฮายู I love you to sky อ่า โซนนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบหกจุดห้า นะครับพี่น้อง น้ำอ้อย น้ำอ้อยควร สิได้อยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง สี่สิบสี่จุดสาม ตัวเฉลี่ยรวมร้อยละ เจ็ดสิบหกจุดห้า ถามว่าเอามาตรวัดออกจากไสวติ ก็อยู่ในเครื่องมืออันทันสมัยนี่แหละพี่น้อง แล้วก็ อยู่ในเกณฑ์ใส่ได้น้ำน้ำตาลบ่ผิดหวัง ในเกณฑ์ดีปกติอยู่ ถึงสิแห้งแล้ง แต่ก็มี ความชื่นฉ่ำจากน้ำหมอกน้ำค้าง เป็นตัวพยุง แต่ถ้าแห้งแล้งกว่านี้ ก็คือสิต้อง ค่อยบ่ไหว <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังครับพี่น้อง ช่วงนี้ถ้างาน ว่าค่อยก็คือค่อยได้อยู่ เพราะความ แห้งของลำต้น อยู่ในเกณฑ์ปกติ บ่ได้ถึงขนาดว่าสิ เร่งฟ้าว อยู่ในเกณฑ์ปกติพี่น้อง โซนรวม ประมาณ จากจุดนี้ออกไป สามสี่ ว่า ลำต้นก็สดชื่นแจ่มใสดีทุกต้น ถึงอยู่ในเกณฑ์ปกติ ลองติดตามเบิ่งว่าส่ำใด คือผลแท้ส่ำใดคือผลรอง เพราะฉะนั้นมาลองเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่ง เจ้าของเพิ่นก็มาเบิ่งอยู่มื้อเช้าพี่น้อง โอ้ ว้าว อุดมสมบูรณ์แท้น้อ ก่อนหน้านี้นะเป็นน้ำตาลขาวใดพี่น้อง เพราะว่าอย่างเมื่อกี้ เพราะว่าก่อนหน้านี้นะความหวานที่เราเอาไป เฮ็ดเป็นก้อนเบิง เอาไปขวนเอาไป นี่เบิงอู อยู่ใน มาตราวัดที่เราวัดได้ก็คือ ร้อยปลาย แต่เราบ่ได้เฮ็ดหลายพี่น้องเราเฮ็ดลำเดียว โซนหนึ่งโซนหนึ่งเราเฮ็ดลำเดียวเราบ่กล้าเอาของพี่น้องมาหลาย เกรงใจเพิ่น แต่ละโซนแต่ละไฮ่แต่ละที่แต่ละทาง เราก็สิเอาแต่หมู่จั่ง ซี้ไปเฮ็ด ให้หมู่จั่งซี้เราก็เอาไว้ให้เพิ่น ก็ อยู่ในเกณฑ์ดีกว่าดินทรายแดงพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นดินเหนียวเนาะ พี่น้องก็เบิ่งความสดของเขาที่ละขนาดเฮายางมาจน ไกล จากจุดเดิมแล้ว ความสดของลำต้นก็ยังให้เห็นหูอยู่ ฮอดต้นเดือนหน้าก็ตัดได้คือเก่าพี่น้อง แต่ยังอยู่เกณฑ์ดีคือเก่าอยู่ แล้วน้ำตาลเฮาบอกได้เลยว่าแต่ละมื้อบ่เท่ากันพี่น้อง วัดปริมาณน้ำตาลแต่ละมื้อสิบ่เท่ากัน ขึ้นลงบ่แม่นอยู่แต่ที่อากาศอย่างเดียว อยู่ที่ความพร้อมของปัจจัยหลายๆอย่างพี่น้อง เพราะหยังว่าติ ก็คือจังน้ำล้นแก้วพี่น้องเลย ถ้าหากว่า มันเต็ม มันก็ไหลออกแม่นบ่ล่ะ อันนี้คือกันมันขับถ่ายออกมา ขับถ่ายออกมาจากเปลือกเปลือกนอก สู่ใบ คายขึ้นมา ลำต้นแต่ละขอแต่ละตา พร้อมที่จะ ขยายออกมาเป็น สายพันธุ์ เบิ่งว่าพี่น้องความสดของเขา ถือว่าใส่ได้เย็นดี เนี่ย จี พี เอส เขาจับมาแน่นอนของเขา ต้นใด บอกว่าร้อยเจ็ดสิบห้าก็ร้อยเจ็ดสิบห้าเปี้ยเลย บ่ขาดบ่เกิน แน่เบิ่งสีสันของต้นอ้อยก็หู้แล้วพี่น้องเลยว่ามันสีอยู่ประมาณทำใด ประวัติการทำงานแต่ละครั้งแต่ละปีมัน มีหัวเห็นอยู่เนาะ เป็นอย่างมือนี้เฮาบ่วัด มันบ่มีความจำเป็นหยังต้องมาวัดซ้ำแล้วซ้ำอีกพี่น้องเพราะว่า ตั้งแต่เริ่มตัดมานี่ตั้งแต่เริ่มเฮ็ดมาปุ๊บนี่ เฮาสิบ่ได้ไปเฮ็ดทางอื่นทางไกลก่อนเฮาสิเฮ็ดจุดใกล้ๆขยายเขตออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ แล้วเฮาก็มาเฝ้าเบิ่งซุมื้อซุมื้อ แต่ละมื้อเฮาบ่มาเวลาเดียวกันพี่น้อง จากช่วงดึกช่วงกลางคืน ก็เป็นช่วงเช้า ช่วงค่ำ บรรยากาศแต่ละมื้อ ต่างกันออกไป เพราะหยังว่าติ การเรียนรู้บ่มีการสิ้นสุดพี่น้องเอ้ย ถ้าเฮาขยันเรียน ขยันรู้ขยันจื่อขยันจำ แล้วเฮาก็บอกออกไป น้องนุ่งลูกหลานผู้ติดตามเที่ยรุ่นเที่ยหลังหรือว่าลุงป้าน้าอา ที่เพิ่นเฮ็ดให้อ้อยให้ น้ำตาลอยู่ ผู้เพิ่นฮู้แล้วเพิ่นก็สิ เอามาเป็นข้อคิด ที่ดี แนะนำให้ลูกให้หลานได้เรียนรู้อีกต่อไป ในข้อบกพร่องบางครั้ง ที่เพิ่นเบิ่งออกเบิ่งฮู้ เพิ่นเอามาเว้ามาเสริม มันก็สิเป็นผลดีกว่า เกษตรกรเฮา เพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมส่งออกไปจากความเป็นจริง อันใดดี ก็ให้จื้อจำไว้พี่น้อง อันใดบ่ดีก็เก็บไว้ลึกๆข้างในฮอดเวลานั้นเดี๋ยวพี่น้องก็ฮู้ว่ามัน เพราะเหตุใดถึงบอกให้เก็บไว้ อ้อยในโซนประเทศไทยของเราในภาคตะวันออก ก็สิอยู่ลักษณะขอ ห่างกัน ส่ำนี้เพียงบ่กี่จังหวัดพี่น้อง พอหยังว่าติ เพราะอ้อยส่ำนี้มันเป็นอ้อยขอที่มาตรฐาน ที่พอหาได้ใน สมัยปัจจุบันนี้ แต่ถ้าเป็นแต่ก่อน มันสิอยู่ คืบ คืบนิ้วกลางกับนิ้วโป้พี่น้อง ข้อหนึ่งข้อหนึ่งมันสิอยู่ส่ำนี้ ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ข้อหนึ่งข้อหนึ่งสิอยู่ประมาณนี้ แต่มาปีสองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ลำอ้อยสิอยู่ประมาณนี้ข้อ ก็กว้างส่ำนี้ยาวส่ำนี้ พอห่างออกมาเข้ามาอยู่ช่วงปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสี่ ลำอ้อยสิมาอยู่ลักษณะนี้พี่น้อง ที่ขอกระจอดรถ บักขามขอเดียวพี่น้อง แต่ส่งผล กอหนึ่งกอหนึ่ง แต่ละกอนี่ ปริมาณมากด้วยลำพี่น้อง ลำที่อยู่ที่ สิบสามจนฮอดยี่สิบห้าพี่น้อง ลำสม่ำเสมอลำน้อยลำใหญ่ ต่อหนึ่งต่อสองต่อสามต่อสี่ต่อห้าจนฮอดต่อสิบ ผู้ที่เพิ่นเก่ง ดูแลดีอีหลี ก็ได้มากกว่านั้นอยู่ บางคนได้สิบห้าต่อ เออ สิบห้าสิบหก ในช่วงนี้ก็สิอยู่ สามสี่ปีแรกพี่น้อง เพราะว่า พื้นที่ที่เฮาเฮ็ดเกษตรกรเกี่ยวกับ นาข้าว มาหลายปีตั้งแต่บรรพบุรุษ พอจะมาถึงลูกหลานก็เปลี่ยนแปลงมา เป็นไร่อ้อย เพิ่นผสม ข้าวนาไร่อ้อยไร่มัน ไร่ยางพารา ถามว่า โซนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหกจุดห้า ถ้าอยู่วางเจ็ดสิบหกจุดห้ามันสิอยู่น้ำหนัก น้ำตาลหลายปานใดเออเอา ถามผมผมก็ตอบให้บ่เป๊ะเท่าใดดอกพี่น้องเอ้ย ประมาณได้เต็มที่ก็แค่นั้นละ ร้อยละ ต่อโซน ตามความเป็นจริงที่เคยเรียนรู้มา นี่พี่น้อง ลำอ้อยสิอยู่ใกล้เคียงขนาดเก่า และแถวภาคตะวันออกนี่สิอยู่ซ้ำนี่ละพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนแต่ปัจจุบันซุมื้อนี้สิอยู่ประมาณนี้ แต่อาศัย ลำต้นหลาย ลำต้นดก เกษตรยุคใหม่เพิ่นว่า ถ้าหากว่าลำต้นหลายลำต้นดก ก็สิได้ปริมาณหลาย ถือพี่น้องปริมาณมันได้หลายแท้แน่นอนละ แต่ว่ามันสิดูแลยากนิดหนึ่งเพราะหยังว่าติ เพราะว่า ความดกความหนาความที มันก็สิเฮ็ดให้เรา รู้เห็นได้ ต่างกันเนาะ ลำต้นก็บ่ถือว่าทีปานใดพี่น้อง อยู่ในเกณฑ์ดีอยู่ ถึงว่า จี พี เอส เพิ่นถึง ส่งดาวเทียมให้ ปริมาณ น้ำอ้อยน้ำตาลได้ฮู้ได้เห็นไว้ ทันใจดีแค่ เราส่งรูปภาพไปเพิ่นก็กะระยะเวลาให้เรียบร้อยเรียบ กาน้ำหนักกาน้ำตาล ให้เราฮู้เราเห็นได้อย่างดีเลย อืม ก็มีปีนี้แหละพี่น้องที่เรา ก้าวเข้าสู่ วิวัฒนาการที่พัฒนา ที่ทันสมัย แค่โทรศัพท์ เครื่องเดียว สามารถใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างพี่น้อง เพียงแต่เรารู้จักวิธีการใช้ แล้วก็เอามาใส่ให้มันเป็นประโยชน์ อันนี้โซนเจริญสุขพี่น้อง ของชุมชนเจริญสุข ออกจากโซนนี้ไปเฮาก็สิเข้าสู่โซนของ อำเภอ เฉลิมพระเกียรติตำบลทวรพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพราะ หลังจากที่เฮาส่งงานตัวนี้ออกไปแล้วให้พี่น้อง ได้สบายใจบ่ต้องไปกังวล บ่ต้องพะวง เพราะหยังว่าที่เพราะว่า เฮาอาศัยโรงน้ำตาลโรงน้ำตาลก็อาศัยเฮาคือกันพี่น้องเอ้ยต่างคนต่างอาศัยกัน เพิ่น รับซื้อจากพี่น้องไปหลายๆจุด บางเทื่อเพิ่นก็ระบายบ่ทัน เพิ่นเฮ็ดบ่ทัน อ้อยตกค้างมันก็แห้ง แห้งแล้วมันก็บ่ได้ปริมาณที่พี่น้องเอ้ย เอาไปขายมื้ออื่นมันก็บ่ได้ราคา ถ้าเพิ่นหยุด ก็ย่อมหมายถึงว่า ฝากพี่น้องเก็บความสดไว้ ถ้าตัดแล้วความสดมันสิเก็บบ่ได้พอเดือนพี่น้อง แต่ถ้าบ่ตัดนี่มันก็สิได้ หลายเดือน เพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างต่างคนต่างพึ่งพาอาศัยกัน อันนี้คือโซนที่ คนของโรงงาน เพิ่นมาเจาะหา ข้อขัดแย้ง คนงานของโรงงาน กับผมเฮาบ่มีข้อขัดแย้งกันดอกพี่น้องเอ้ย เพียงแต่ว่าเขาอยากรู้ว่าผมส่งความจริงไปมากน้อยเพียงใด และมีความซื่อส่ำใดเออ ที่มีความจริงใจกับพี่น้องได้หลายน้อยส่ำใดเท่านั้นล่ะ เอาเพิ่นมาเพิ่นมาเป็นกลุ่มพี่น้องเพิ่นบ่ได้มาคนสองคน จังที่เฮาฮู้เฮาเห็นกันอยู่อ้าวมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเนาะ น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่าคนงานก็พึ่งป่าอ้อยนี่ละ ข่อยเจ้าก็พึ่งเขาพึ่งน้ำ จังหูจังเห็นเนาะเออ อันใดดีเฮาก็เก็บไว้อันใดบ่ดีเฮาก็เก็บไว้ทนุบำรุงรักษาต่อไปสืบไปเรื่อยๆ ก็ขอบคุณที่ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เด้อพี่น้องเด้อ เฮาก็บ่มีหยังหลายนอกจากว่า อาศัยพื้นที่ ถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอน ได้ทำในสิ่งที่เฮาเรียนรู้มา ฝึกฝนมา ในช่วงที่เฮาออกจากบ้านไป ไปหาประสบการณ์ไปเรียนรู้ สิ่งดีๆต่างๆนานา แล้วก็จดจำไว้ เอามารักษาเอามาดูแลให้มันดี ในถิ่นฐานบ้านเกิดเมืองนอนของเฮา เมื่อเฮาเฮ็ดได้เฮา ก็พอใจ เฮาเฮ็ดบ่ได้เฮาก็ต้องฝึกเฮ็ด เฮ็ดเป็นแล้วเฮาก็ต้อง หมั่นเฮ็ดหมั่นทำ ทำเป็นแล้วก็ทำต่อไปทำจนตายอย่าไปทำมันพี่น้องเอ้ย ทำเท่าที่แรงมีดีเท่าที่เห็น ก็ยังเหลืออยู่หลายให้พี่น้องหลายโซน ที่บ่ทันได้ ลงมือ เก็บเกี่ยวผลผลิต จากไร่อ้อย เพราะว่า แต่ละหม่องแต่ละพื้นที่ก็จังที่เจ้านายเพิ่นว่า ถ้าว่า เฮ็ดอันใดขึ้นมาปึ๊บเพิ่นก็สิ ร่วมกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันโอ้ยหลายว่าอ้อยก็อ้อยหลาย ว่าข้าวก็ข้าวหลาย แต่ก็ดีคือกันล่ะพี่น้องเอ้ย มันหลายไว้แล้วดีแล้ว ถ้ามันบ่พอมันยากทีหลังแม่นบ่ ให้มันเกินไว้ดี อันนี้เฮาก็มาอยู่ในโซน ลาดกล้วยพี่น้อง โซนลาดกล้วยลาดตะเปียก ขอต่อกันเจริญสุขถาวร อันนี้เพิ่นก็เก็บเกี่ยวผลผลิตของเพิ่นเพชรทราบเรียบร้อยแล้ว ปรับหน้าดิน ไถพรวน ปล่อย เป็นปกติแล้ว เดี๋ยวเราไปพ้อกันอีกคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อ่า จากนี้ไปหาไฮ่ต่อไปก็อยู่ประมาณ หกร้อยเมตร เกรงว่ามันสิ บ่มีเนื้อที่ ยาวพอ พอผมบันทึกมาก็หลายอย่างหลายงานเนาะ คันสิลบถิ่มก็ เสียดายภาพที่เฮ็ดมา แต่ละภาพได้มา ต้องคอยเวลาอีกหลาย มื้อหลายเว็น จุงกะสบายดีฮีฮาวริกโต สโมฮาฮายู I love you to sky on the tree จุงกะ Thank you very much sir. How are you? I love you.